It's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize.
คำว่าเจ็ตคืออะไรมึงไม่ต้องมีดีกว่า ไอ้เหี้ยกูจะขึ้น มีเจ็ตก็ไม่ได้ช่วยให้ขึ้นไวเลยครับ เดี๋ยวผมขอเด้งก่อน โอเค ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันครับไม่สามารถ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้โอเคเดี๋ยวผมจะขอเพิ่มพลังก่อนผมจะบินไปฝั่งนู้น อย่า ฮึบ นี่ เครื่องมันแรงครับ แพ้แม่งตายบ่อย ชอบแกล้งตายเดี๋ยวเราจะบินไป ข้างหน้ากันนะฮะ เห็นตรงนู้นไหมครับ ไป เอาตายเลย โอ้ใครให้มึงบินลง ไอ้ เต็มเต็มหน้าเลย เดี๋ยวผมไม่แพ้มัน โอ้ย เป็นมีเจ็ตไว้ทำไมวะมีแล้วก็ใจไม่ได้เดี๋ยวไม่พุ่งขึ้นพุ่งลง สุดท้ายก็ต้องนี่ก่อนก็ต้องพึ่งไอ้นี่อยู่ดี นี่ครับเราต้องใช้ควบคู่กันฮะถึงจะเกิดผล นี่ต้องรอตูดมันหันมาก่อนครับ <coughs> โอเคขึ้นข้างบนก่อน เป็นแพะต้องทดสอบเครื่องบินเครื่องบินมันต้องมีที่ร่อนแบบกว้างๆอ่ะแบบลานบินอ่ะ โอเค อันนี้เป็นระเบิดครับจำได้คราวที่แล้วผมแตะว่าแต่ผมห้ามกด เนี่ยขวิดอ่ะขวิดปุ๊บระเบิดทันทีฮะแตะได้ครับ เฮ้ยจริงเปล่าเฮ้ยอะไรรอดอะไรรถ ข้างล่างคืออะไรสีเหลือง อ๋อ EXP นี่แน่ นี่แน่ มันหายไปเลยครับมันเป็นบั๊ก เดี๋ยวผมจะลองบินกันดีกว่า เฮ้ย นี่ไง ดูกันชัดๆครับ คำว่าตรงคืออะไรสำหรับแพะ ไอ้สัตว์เลย โอ้แต่ก็ยังดีกว่าแพะตัวเก่าครับแบบว่ามันยังสามารถขึ้นไป <coughs> ยังมีโอกาสขึ้นไปข้างบนได้ เดี๋ยวผมไปขึ้นหอไอ้นี่ก่อนดีฝ่าข้างบนครับ ต้องค่อยๆย่องครับถ้าเดินเดินเร็วจะอาจจะตกได้นะฮะโอ้โหดูตรงนั้นสิครับ นั่นมันฝูงปรมาณูชัดๆนี่มันองค์กร ทิ้งระเบิดไปเนี่ย ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวเราจะรอเครื่องบินเครื่องบินมาแล้วไม่ทันแล้วโอ้ติดคุณลุงอีก เดี๋ยวผมขอ เราจะทำยังไงให้คุณลุงไม่ตกแบบคลิปนั้นวะคุณลุงแม่งชอบตกคลิปก่อนถึงฝั่งทุกทีโอเคผมรู้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะกัดแล้วผมจะติดเจ็ครีบไปส่งคุณลุง เนื่องจากว่าเราส่งคุณลุงไม่ทันแน่นอนครับ ผมขอเอาให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้นะ เฮ้ยเชี่ยใกล้มาเดี๋ยวแม่งกระแทกคุณลุงตกอีก โอเคครับเดี๋ยวผมกด E ปุ๊บผมหันหลังแล้วผมติดเจ็ตเลยอะ ไป ลุง ลุงเราจะไปด้วยกันลุงอย่าเพิ่งตกเหวนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้วเว้ย เชียดเค ส่งคุณลุงได้ครับ ไม่น่าเชื่อ โอ้ถ้าไม่ได้แพทเจนี่คุณลุงเอาคุณลุงเอ้ยมึงตกใจ นึกว่ารอดแล้วยังจะไปตกฆ่าตัวตาย ไอ้แต่กูเนี่ยอ้าว พอจะมาถึงชั้นสอง รอดไปครึ่งวัน เดี๋ยวจะต้องขึ้นบันไดทางนี้อีกโอ้ย วิวแมปมันมีอะไรบ้างวะผมยังไปเหมือนจะไปไม่ทั่วเลยนะ น่าจะมีตึกฝั่งนั้นครับไม่รู้ไปได้เปล่าน่าจะไปเดี๋ยวเราบินไปครับไปไม่ได้ไม่สนกันเดี๋ยวบินไปครับเดี๋ยวรู้เรื่อง โอเคเอาลุงยังอยู่ดีปะสบายดีบ่ เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรลากลุงครับ ลุงมานั่งดีๆ โอ้ยลุงวิ่งผ่านอ๋อลุงชอบนั่งตรงนี้ครับเฮ้ยเราจะตกแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคฮะเดี๋ยวเราจะรอเครื่องบินเจ็ตอยู่ไหนไรวิแววของเครื่องบิน มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะรอมาใกล้ๆก่อนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวรอ เครื่องบินมาประมาณ ผมประมาณเองดีกว่ามา ประมาณนี้เหรอไปครับ มาแล้วฮะจังหวะนี้ครับ เครื่องบินครับ โอ้โหที่มีคำว่าใกล้ มาลงอะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเราขอลงตรงนี้ที่ฝ่าแล้วไม่อยากเลย โอ้โอ้ สุดท้ายก็ตกอยู่ดี เดี๋ยวจะไปตึกตรงนั้นมันไปเอาไปไม่ได้แม่งเด้งเลยดูดิไปเดี๋ยวเราไปไฟก่อนครับ มันจะมีว่า สถานต่อสู้ของแพ้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเพิ่มพลังเจ็ตก่อนไปนึง โอ้โห อันนี้ท่อในตัดปะเนี่ย ยูแต่ก็ยังมั่วเหมือนเดิมครับไม่ได้ช่วยอะไร จะไฟเหรอเอาไม่โดน เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ที่แพ้เขาไฟกันดีกว่าครับตรงนี้ผมยังไม่เคยมาเลยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โห พลังของแพะ ชนดีพังเลยพังไปโดมิโนเลยอ่ะเฮ้ย โดมิโนปะเนี่ย ไปหมดแล้วแพะเพอะสถานทูตอะไรต่างๆ ที่เขาสร้างไว้กับมือ พังทลาย โอ้โดนทับโดนทับ อย่าทับแพะ ตรงนี้ปะวะที่สถานเขาสู้กันตรงไหนวะ ผมขอไปดูก่อนผมลืม นี่จำได้แล้วตรงนี้ครับ สถานที่ไฟแพะ เดี๋ยวเราดูนะแพะแม่งดุมากล้ำเส้นเป็นแค่เส้น แค่ตีนแบบว่าปลายตีนอะ มายัง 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 อู้อู้ จะไฟเหรออุ้ยแย่ อุ้ยแย่เอ้าแม่งตัวนี้แม่งกากครับ หมา ไม่แน่กูชนหมดอะ ไปปะวะ เราเนี่ยไป มันอยู่กับที่เดิม แม่งเป็นแพ้แบบว่าไม่เหมาะกับการสู้รบครับตัวนี้ ไม่แน่ ออกแนวบินไปเองมากกว่านะครับบินออกสนามเองแล้วก็เขาก็ชนะแต่ว่าถ้าชนปกติอะได้ เนี่ย มันก็ปิวก็ยังไม่ออกเว้ย คนรถอย่าเหยียบแต่ให้เตะโอเค ตัวนี้ไม่เหมาะกับการสู้รบนะฮะเนื่องจากว่าพลังของเขามันบินหนีออกนอกกรอบตัวเองเอาแล้วใครเขามาตายนอกถนนวะ เฮ้ยมีคนเป็นลม มีคนเป็นลมนี่ผมมาช่วยพวกคุณนะเว้ยโวยวายอยากจะเจอแพะไอ้บ้า เข้าบ้านทางไหนดีวะ ผมมาส่งจดหมายครับไปรษณีย์มาแล้วครับเข้าบ้านได้ปะเนี่ย โอ้บ้านแม่งถูกออกแบบมา ไม่มาดูดิไม่ได้อ่ะ ผมไปเพิ่มขนาดไซส์มาดีนะแม่งทะลุได้ เดี๋ยวเรามาดูเยี่ยมคนงานกันก่อนดีกว่านะครับเขาก็ขยันขันแข็งดีนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆดิมองไม่เห็นขอใกล้อีกนิดนึง ไปแล้วครับดูใกล้ๆหน่อยดิ โอ้ยไม่ได้มาทำร้ายครับผมผมมาดีครับผมมาดี โอ้ยใครมันเอา ใครเป็นวาง กล้วยไว้เปลือกกล้วยผมลื่นเลยเมื่อกี้แค่เดินเฉยๆบ้านก็พังแล้วอะ sorry man โอ้บ้านเพื่อนซื้อใหม่ด้วยนะถ้าเกิดฉันออกไปอะ โอ้โหบ้านแม่งโคตรรกเลยครับโอ้ยบ้านแบบว่าอ้าวมีที่ทำงานอีกที่นึงครับ นี่เดี๋ยวดูเขาออกแบบแพ้กันดีกว่านะฮะเราจะค่อยๆเข้าไปดีกว่า เพราะว่าเราเข้าไปรุนแรงแล้วแม่งพังทุกที โอเคครับ ดูไม่ชัดขอเข้าไปนิดนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย มองไม่เห็นครับเงาตัวเองบัง เขากำลังออกแบบแพะอยู่นะฮะ เป็นแพะแพะเริ่มต้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันโอ้ยโอ้ย โอ้สะกิดนิดหน่อยก็พัง เหมือนเป็นตัวน่ารำคาญอ่ะโอ้ไม่อยู่แล้วครับบ้านนี้โอ้ย ไปดีฝ่าครับเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย สนามกอล์ฟเหรอ ผม <laughs> ดูในแพะในสนามไฟแม่งเตะมาปิวเลย เอาเด้ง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  นี่คือเครื่องอะไรครับอ๋อเครื่องปั่นไฟประหยัดเบอร์5นะครับ โอ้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  แล้วจะปั่นอะไรได้อะ ไม่มีอะไรให้ทดสอบเลย โอเค นี่ ไม่ใช่คุณลุงนะผมยืมกล่อง แหมตกใจสิผมเป็นแพะใจดีครับไม่ฆ่าคน เอาให้กล่องมันขึ้นไปข้างบนยังไงวะ นี่ไงดูคอ <laughs> ดูคอผม จะพังหักแล้วมั้งแหละ แต่เราปล่อยก่อนดีฟ้าปุ๊บ ก็ไม่มีผลนะเดี๋ยวผมขอลองไปทดสอบเองเลยดีกว่า ก็แค่แบบว่าเด้งออกมาเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรมากแพะตัวนี้ก็เหมาะที่จะ เอาไปทำ ไม่เหมาะอะไรนั้นนะเฮ้ยเหมาะไอ้นี่ครับสำหรับคนที่รีบร้อนนะฮะไม่อยากเดินครับตอนนี้ก็เป็นทางออกเลือกอีกตัวหนึ่งนะฮะ เพราะว่าไม่แทบจะไม่ต้องเดินเลยครับดูครับเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูหนึ่งทีกดเจ็ตหนึ่งทีปุ๊บ คือแม่งบินไปมั่วเลยกูจะไปสมมติกูจะไปโลตัสแม่งพาไปบิ๊กซีครับ ทิศทางไม่ได้ตรงอะไรเลย เราไปข้างบนดีกว่า นี่ขึ้นข้างบนได้เปล่า เราจะออกป่าครับตอนนี้ เฮ้ยเราจะไปเมืองดีกว่าแพะออกเมืองครับ ไปเว้ย แพะอพยพครับตัวนี้ ไปได้เปล่าเอาเว้ยจะออกเกาะแล้วครับ โอเคออกแล้ว เอาเหมือนจะให้กลับวะไม่เหมือนจะให้กลับโว้ยกูจะไป ที่อย่างนี้นะพึงบินเก่งจังนะ แม่งบินกลับเว้ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันดีกว่าอันนี้น่าจะเข้าได้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ แพะพาทัวร์ฮะ แพะพาทัวร์ โอ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าพังโอ้ยแพะแม่ง โอ้โหเฮ้ยถล่มตึกถล่มเฮ้ยเครื่องเล่นใหม่วะ ว้าวลานสเก็ต เหมาะเลยครับตอนนี้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ต้องมีดีกว่าอ๋อมันต้องวิ่งมาครับเดี๋ยวผมขอวิ่งก่อน ยืด อ้าวแล้วจะไปยังไงทีนี้อ๋อขึ้นมาข้างบนเลยทีนี้เป็นไงล่ะแพ้ตัวไหนก็มาไม่ได้บอกเลย ถ้าไม่ใช่แพ้เจ็ตโถ เป็นไงล่ะ นี่คือข้อดีของแพ้เจ็ตครับแม่งมาแบบว่ามาไม่ตามจุดอะ เดี๋ยวจะไปยืนบนกล่องกันดีกว่าครับ เล่นกายกรรมกันหน่อย โอ้โห โอ้จะตกแล้ว โอ้ยเลยโอ้ยเซ็งเลยอะไรระเบิดวะ เฮ้ยแพ้หัวหาย อ๋อตกใจ <laughs> นึกว่าหัวขาด ไปทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะลอยออกข้างนอกเอ้ยนี่ครับ เขามีนี่อยู่เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ทางก่อน ออกไปเคลียร์ทางเรียบร้อยฮะมันมีทางออกอยู่เห็นไหม บอกแล้วครับว่าทุกปัญหามีทางออกครับต้องจะมาเบียดกันทำไมวะมันติดอะ ออกไปก่อนดิ โอ้ยโอ้ยฮึส เอาใหม่ อ๋อลงจากข้างบนมา ฟืบ โอ้ยไม่ได้ตรงอะไรเลย ฮึบ ฮึบ ก็ไม่ได้ตรงอยู่ดีอ่ะ สมมติว่าออกทางนี้ก็ได้ นี่ไงออกไปทางนี้เร็วๆ ขอดูแพ็กกายกรรมหน่อยครับ ใครจะดูนะครับเลขเข้ามาเลยครับ ตัวละ160 บาทนะครับโอ้ยพอแล้วเล่นยากมาก โอเคเดี๋ยวเราจะพอไว้ที่นี้ก็ดีกว่านะครับ ชักว่าแพ้ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะ ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยครับ ได้แต่บินเจ็ตบินก็ไม่ตรงหรือว่าผมบังคับไม่เป็นไม่รู้นะ บินไม่ได้ตรงตามเป้าหมายเลย เอ้ยหรือว่ามันต้องใช้ลูกศรบังคับวะไปเลยนะ ก็ไม่ใช่อยู่ดี ไม่มีคำว่าตรงเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมพอไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณที่ตามชมกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ